ยั่วมันเข้ากันครับ อันนี้ครับปรุงเรียบร้อยแล้วครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดยพงษ์นิเวศ ขายรถยนต์มือสอง ฟรีดาวน์ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ มอเตอร์ไซค์ใหม่ฟรีดาวน์รับรถไม่มีค่าใช้จ่าย เครื่องใช้ไฟฟ้าเงินผ่อนไม่ต้องดาวน์ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวจบ
พร้อม
ทุกอย่างเงียบ
เทคที่ 3 รับหน้ามิ้ง แอคชั่น
พ่อใหญ่เปียกสวัสดีจ้า
อ้าวหวัดดีหวัดดี มีเรื่องอิหยังอีกแล้วเนาะ
บ่มีเรื่องหยังดอกจ้า พอดีพ่อใหญ่เปียกลืมจ่ายค่าน้ำประปามา2 เดือนแล้วจ้า
เออเออเออเดี๋ยวสิฝากไปจ่ายดอกเด้อ
จ้า
เจาะแคบรับหน้าหมิว ฉากที่ 1 แอคชั่น
โอเค เดี๋ยวสิไปจ่ายเด้อ
จ้า
ผู้ใหญ่เปียก มีค่าไฟนำเด้อจ้า
เอ้าอีกบ่
พอดีผู้ใหญ่บ่อยู่ เพิ่นฝากกับหนูไว้ค่ะ 2 เดือนแล้วเด้
เออเออเออเดี๋ยวสิไปเคลียร์ประชุมแล้วกันเด้อ
จ้า อย่าลืมไปจ่ายเด้อจ้า ระวังเพิ่นมายกหม้อเด้
หมกไฟค่ะ กำลังซื้อมาโลหนึ่ง
มาแล้วบ่
บ่แม่นฟอร์ดด้วย บ่แม่นกระบะ
เป็นคันขาว
แม่ก็คือสิบ่ไต่อันนี้ก็มาดอกเนาะ
ต้มตีนไก่ใส่น้ำยาขนมจีนค่ะ น้ำยาปลานิลนะคะ มื้อนี้สาวหลันสิเฮ็ดน้ำยาปลานิลให้กิน มาเบิ่งกันค่ะว่ามื้อนี้สาวหลันได้ผักหยังมากินขนมจีน ใบบัวบก ขาดบ่ได้ คนอีสานต้องกินผักชีลาว ใบแมงลัก หรือผักอีตู่ดีค่ะ และกะหล่ำ
สาม มิงสิไปธุระแล้วเด้อค่ะ พอดีมีธุระต่อ บ่ได้อยู่กินนำเจ้เพิ่น แม่มาฮับแล้ว พูนพูนรถ อู้ย จอดถ่าเลยตัวบ่ไต่มา
เดี๋ยวให้น้องเพิ่นไปทำธุระก่อนค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวสิจ่งไว้ให้
ของฝาก
มากินเด้อตอนแลงเออ
เจรัน
เอาตัวนี้ไปก่อน เปื่อยแฮงค่ะ เปื่อยแฮง ตัวน้อยใหญ่
จวด
เป็นลม โอ้ มันสูงจ้า เดี๋ยวพา
เทกะทิ เคี่ยวกะทิก่อนเด้อ พี่น้องเด้อ
คนให้เข้ากันค่ะ
โอ้ผมมีเสียงเลยอัน นิ่มนวล
นี่นะ
เสร็จแล้วครับตั้งนี้ครับก็เป็นส่วนของส้มตำนะครับ มื้อนี้เฮาถ่ายทำวันที่เท่าไหร่ก่อวันที่3บ่นี่
สามแล้วครับ
ครับซีรีส์สุดยอดนะครับมื้อนี้ออกทั่วโลกครับ
สุดยอดบ่อยากเว้า บ่เว้าดีกว่า
บอกได้จังน้อย
Fox 20ครับ
เมื่อยแฮง
ไปเลยครับคุณเปียก ผู้ใหญ่เปียกก็ว่า
หลับไปตื่นหนึ่งแล้วครับ เมื่อยหลาย
<laughs> ใช่มื้อนี้เฮาเหลือจาก ปลูกผักสวนครัว
เลี้ยงกบเลี้ยงหมูปลูกผักสวนครัวตลาดหน่อยหนึง
ครับ แล้วตะปุ่นกับสาวๆครับสาวหลันครับน้องๆก็มาซอยกันเฮ็ดเมนูนะครับมื้อนี้มีข้าวปุ้น แล้วก็ตำส้มบักหุ่งครับ
ครับ เรียกนาแห้งเนาะ แต่แล้วก็พกแหนมตุ้มจิ๋ว
ครับวันนี้สลัดนะครับ มาจัดเมนูแซ่บไปกินนะครับ มาถึงเมนูตำส้มบักหุ่งครับ มื้อนี้สาวมิวนะครับจะมาตำให้กิน
เอามาทีเดียวไปเอาตอนแอน เอาแต่กินมากกว่า
มาพี่น้อง อ๋อแม่ง
เอาอันมากินเลย จอดตอนเลยนี่ค่ะ
ผู้ละไม้ละมือครับซอยกันนะครับ ทีมงานนะครับ ลูกเปียกน้องแบงค์ไอ้ลงนะครับ มือโปร ทีมงานมือโปรครับมือโปรเป็นยังไงเนาะมือโปร มือบวม
นะครับผม
เฮ็ดตัวสีอยู่กับมวย
สวดได้เนาะ
ยั่วมันเข้ากันครับ อันนี้ครับปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะ ส้มตำปูตำกุ้งสดในแนวเนาะ บรรยากาศ
รู้สึกเลยละลายเลย
ส้มตำค่ะ
มาที่นี่
หน้าที่นี่ โอ้ พระเอกไงเฮา
สุดยอดแล้วครับ
โซยังดีเป็นไงรสชาติเป็นไงครับแซ่บบ่
แซ่บแซ่บสุดยอดครับ
บรรยากาศช่วงบ่ายๆครับกินข้าวเที่ยงกันนะครับ
สุดยอดสุดยอด
เถียงบ่าวยงครับต้องการจะเป็นไม่เขานะครับ ส่วนมากกับข้าวช่วงเที่ยงมันเป็นอย่างหนอง
กับข้าวบ่ครับ จะมีหลากหลายเมนูครับแล้วแต่มื้อก็ขนมจีนแหน่ตำส้มแหน่ต้มผัดอิหยังแบบพวกเฮานี่แหละครับ
อ๋อกินยังไงแบบบ้านเฮา
ครับ กินง่ายๆสิแหละ ครับผม
นะครับ เบื้องหลังกล้องถ่ายเฮาก็สิบ่หรูหราปานใดนะครับกินง่ายๆครับ
แบบนี้แหละครับลูกทุ่งอีสานบ้านเฮา
นี่เวลาดิอุ้ยทำป้าเหรออ๋อคุณบ่แบบอ๋อนั่นๆ อ้ายรงค์เงา
สุดยอด
ช่วงบ่ายเหลือสองฉากครับ เป็นฉากเลี้ยงหมูเลี้ยงกบแล้วก็ปลูกผักนะครับ ถ้าเวลาเหลือเฮาก็สิไปช่วงตลาด จ่ายตลาดนำนะครับ
ฝากติดตามกันได้เด้อครับเด้อ
ครับ อีกให้บ่เกิน 2 มื้อเนาะ
ครับ
ที่เหลือก็จะตัดต่อเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเฮาก็สิไปเบิ่ง เฮาไปรับชมกันได้ที่ใจดีฟิล์มนะครับ ใจดีฟิล์มนี่ครับ ด้านล่างครับ เสิร์ชเข้าไปใน YouTube นะครับ แล้วก็ติดตามทางเพจครับ ใจดีฟิล์มนะครับ เฮาจะลงจากหม่องนี่
Alangsaon เลยนะ
Alangsaon ของอ้ายรงค์ล่ะ ฮักศรีสะเกษ
ลงใน Alangsaon นี่
หรือว่าจังได๋
Alangsaon ก็โอเคกว่าเยอะดี
เอาแบบว่า
แล้วแต่เลย
เดี๋ยวขอมื้อไหนก่อนค่อยว่าอีกทีนึงครับเนาะ ให้งานมาแล้วกันครับ อ่ะ ลุยกันเลย
ครับ สุดยอดเลย มีพริกป่นนี่โอเคเลย
พริกผงนี่
ครับ
แซ่บแฮงเลยครับ
บอกถึงใจดีฟิล์มนี่หลักๆ เฮาสิเฮ็ดเกี่ยวกับหนังสั้นนะครับ
พริกป่นครับ เพิ่นพริกป่น พริกป่น
คุณเปียก คุณเปียกครับ ถามนะครับ
ตำเองมาเลย
หลักๆ ใจดีฟิล์มเฮานี่เฮ็ดเกี่ยวกับหยังครับ สื่อ
ใจดีฟิล์มนะครับ
ครับ
วัตถุประสงค์ก็คือเฮ็ดเกี่ยวกับงานบันเทิงเฮานี่นะครับ สาระและบันเทิง
ครับ
มีทั้งสารคดี
และบ่มีสาระ
เพลง MV หนังสั้น
ครับ
แล้วก็สิพัฒนาต่อยอดไปถึงหนังยาวครับ
หนังใหญ่นะครับ หนังใหญ่
หนังใหญ่ โดยมีผู้กำกับแบงค์นี่แหละครับ ที่เป็นคนกำกับ
ครับๆ
เขียนบทต่าง
แบงค์
ที่นี่ จุดเด่นของพวกเฮาที่แตกต่างก็คือ เฮาสิเฮ็ดหนังบู๊แอคชั่นนำ สิมีความเป็นบู๊แอคชั่นในภาคอีสานเฮานี่ ในภาคอีสานเฮา นี่คือสิ่งที่เพิ่มเติมที่พิเศษขึ้นมา เพราะว่าแบงค์เขาเป็นสตันท์แมน เขาจะมีทีมสตันท์แมนอยู่แล้ว ดังนั้นเฮาสิได้เบิ่งหยังเด็ด
ๆ ครับ
ติดตามนะครับ
ครับ จังได๋ก็ฝากติดตามด้วยครับ นี่ครับ ใจดีฟิล์มครับ ไปกดซับสไครบ์ให้ผมนะครับ ซับสไครบ์นะครับ เอาง่ายๆ แล้วก็ทั้งเพจนะครับ อย่าลืมนะเพียงเด้อ รับชมได้สองช่องทางครับ
แซ่บแฮง ช่วงพักเที่ยง
โอ้ย บ่ได้กินอันนี้เลย ตำส้มหุ่งเลย เป็นไง ส้มตำกุ้งสด